วันนี้มารีวิวนะคะ มาดูการเกี่ยวข้าวนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่อีกประมาณ สิบสอง ไร่ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ตัวอีกประมาณ สิบสอง ไร่นะคะ แต่นี้มาดูต้นไม้ที่เรามาเอามาปลูกไว้ก่อนนะคะ ที่ yasothara มาปลูกไว้นี่ เอาปุ๋ยมาใส่ช่วงฝนตก ตอนนี้สวยแล้วนะคะ ตัวใหญ่ต้นใหญ่ขึ้นมาละเนี่ยต้นยางนานะคะ นี่ต้นยางนา วันนี้นะคะ จากที่มาลงดูการเกี่ยวข้าวเสร็จก็จับจอบ จับจอบแล้วก็ถากหญ้านะคะ <laughs> นี่ถากหญ้า อันนี้ อันนี้ อันนี้มาจากประเทศจีนนะคะ ปลูกไว้นะคะ อ่า เขาเริ่มโตและติดแล้วนะคะ หมดห่วงแล้วท่านผู้ชม นี่คือหมดห่วงแล้ว เดี๋ยวมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ว่า เอออย่างน้อยก็มีต้นไม้นะ